สวัสดีครับมาพบกับคุณอาพาไปนะครับวันนี้ผมนำเอาสวัสดิการดีๆมาฝากอีกหนึ่งสวัสดิการนะครับผมก็คือเงินกู้สำหรับคนพิการหรือผู้ดูแลคนพิการนะครับผมในวงเงิน 60,000 บาทซึ่งเงินทุนนี้ครับผมจะได้จากกองทุนพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ในทุกจังหวัดนะครับผมอันนี้เน้นเลยว่ามีในทุกจังหวัดเพราะหลายๆคนเข้าใจว่าจะต้องเข้าไปกู้ที่กรมนะครับตอนนี้นะครับผมสามารถรับแบบฟอร์มนะครับผมและได้รับคำแนะนำจากอบต.หรือเทศบาลหรือเจ้าหน้าที่จากสำนักงานเขตหรือศูนย์บริการคนพิการทั่วประเทศนะครับในเงิน 60,000 บาทนี้นะครับเมื่อเรานำไปนะครับ เราจะต้องแจกแจงนะครับว่าเราจะนำไปใช้อะไรเพื่อเราจะเขียนในแบบฟอร์มนั้นนะครับผมซึ่งหนึ่งถ้าผู้พิการหรือผู้ดูแลคนพิการนะครับผมมีสามีหรือภรรยานะครับผมจะต้องให้ สามีหรือภรรยานะครับผมเซ็นยินยอมด้วยนะครับว่าให้กู้แล้วก็ในวงเงินกู้เนี่ยครับผมจะต้องมีผู้ค้ำประกันซึ่งผู้ค้ำประกันนั้นนะครับผมก็ถ้าเผื่อเป็นคนที่มีเงินเดือนประจำก็จะมีเขาเรียกว่ามีน้ำหนักมากได้รับในการได้รับพิจารณานะครับแล้วคนที่ค้ำประกันนั้นก็ถ้าเผื่อเขามีสามีหรือภรรยาก็ต้องให้สามีหรือภรรยาเขานะครับผมเซ็นยินยอมให้ด้วยว่าให้ค้ำประกันนะครับซึ่ง ในวงเงิน 60,000 บาทที่เราขอไปเนี่ยครับผมเมื่อ พูดถึงตอนเวลาใช้คืนก็คือจะไม่มีดอกเบี้ยนะครับผมแต่ต้องไปทำสัญญานะครับที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนั้นๆนะครับโดยจะอาจจะแบ่งผ่อนจ่ายนะครับเป็น60งวดงวดละ 1,000 บาทโดยไม่มีดอกเบี้ยนะครับก็ตรงนี้นะครับผมท่านสามารถขอรับคำแนะนำเพิ่มเติมได้จากเจ้าหน้าที่อบต.เทศบาลแล้วก็สำนักงานเขตอย่างที่ผมบอกไว้หลายๆคนกังวลแล้วก็มีสอบถามเข้ามาว่าเมื่อยื่นไปแล้วเมื่อไหร่จะได้รับการอนุมัติอันนี้ก็พูดตามตรงจากประสบการณ์นะครับว่า จากที่รับเรื่องเข้ามาแล้วก็เป็นการคีย์ข้อมูลเพื่อให้จังหวัดแต่ละจังหวัดได้มีคณะกรรมการพิจารณานั้นนะครับผมก็ประมาณ10 เดือนขึ้นไปนะครับจากตรงนี้ก็คือเผื่อใครอยากจะยื่นก็อยากให้รีบไปยื่นไว้เพราะว่าถ้าเผื่อบอกว่าหลายๆคนอาจจะรีบใช้เงินตรงนั้นก็อาจจะต้องรอระยะเวลานิดนึงเพราะว่าเงินงบประมาณนั้นก็มาเป็นก้อนๆนะครับ สิ่งที่ผมพูดวันนี้นะครับผมหลายท่านอาจจะทราบแล้วแต่ว่าก็อยากจะมาพูดซ้ำให้หลายๆคนทราบผู้พิการคนพิการผู้ดูแลคนพิการหรือคนที่เรารู้จักแล้วเป็นคนพิการหรือเป็นคนดูแลคนพิการนะครับผมก็สามารถบอกข่าวนี้ได้เพื่อเขาจะนำเงินนั้นไปพัฒนาและต่อยอดในการใช้ชีวิตในการประกอบอาชีพได้แต่เงินนี้อย่างที่บอกนะครับผม เราก็ต้องใช้คืนแต่ใช้คืนโดยไม่มีดอกเบี้ยโดยการผ่อนระยะประมาณ5ปีนะครับยังไงฝากติดตามช่องคุณอาพาไปที่จะนำเรื่องราวดีๆแบบนี้มาบอกกันอีกสำหรับวันนี้สวัสดีครับ